สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ เป็นวันศุกร์ครับ เป็นวันศุกร์เราก็เป็นรายการชื่อว่าสุขกับสหายเกษตร ท่านผู้ชมเป็นแฟนรายการที่เคารพครับ ในการฟังอาจารย์บ้วนจัดรายการเนี่ยนะครับ ก็สำหรับแฟนรายการที่ต้องการฟังเรื่องเกษตรล้วนๆเนี่ยนะ ท่านไปฟังทางคลิปเสียง เวลา 8 นาฬิกาแล้วก็ 18 นาฬิกา นะครับอันนั้นคุยเรื่องเกษตรล้วนๆเลย ไม่คุยเรื่องอื่นเลยแต่ถ้าเป็นรายการทางนี้ เราก็จะขออนุญาตว่าเราจะคุยทุกเรื่อง ที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง นะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านไม่มีความประสงค์จะฟังทิดบ้วนบางมะม้า ท่านก็มีกระทรวงเกษตรอีกทั้งกระทรวงนะครับที่สามารถที่จะไป ติดต่อขอทราบรายละเอียดหรือท่านจะไปหาหนังสืออ่านเอาเองก็ได้นะครับเพราะว่าผมได้รับข้อมูลจากคุณ ที่ใช้ชื่อว่า มะนาวทูลเกล้าฟาร์มเนี่ยฮะ ที่เขียนมาคล้ายๆเหมือนออกอาการต่อว่าต่อขานนิดหน่อยว่าจะฟังแต่เรื่องเกษตรทีแรกผมก็จะไม่พูดถึงนะฮะแต่ว่าเอาให้ความสำคัญกับท่านสักหน่อย ว่า แจ้งท่านว่าถ้าจะฟังเฉพาะเกษตรไปฟังคลิปเสียง ทาง YouTube 8 โมงแล้วก็ 18 นาฬิกานะครับอันนั้นเรื่องเกษตรล้วนเลยตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับหรือท่านจะไปหาความรู้ที่อื่น จะเป็นที่กระทรวงเกษตรหรือจะมีนักจัดรายการบางคนเขาจัดเกษตรล้วนๆก็เชิญเลยครับนะฮะแต่สำหรับที่นี่ทิดบ้วนบางประมาก็จะคุยแบบสบายๆนะอะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็มาคุยหมด ทีนี้ วันนี้ก็ลังเลกับลูกน้องตั้งนานว่า จะใส่แว่นตาไหม นะเพราะว่าใส่แว่นตามาหลายวันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ลองใส่ดู โอ้พอใส่แล้วมันไม่สื่อความหมายเลยครับนะฮะแล้วก็มีแว่นอันนี้หนึ่งแว่น แล้วก็สั่งซื้อมาอีกสองแว่น นะครับอันนี้ก็เป็นมุมโค้งทั้งขาวทั้งดำก็ยังไม่รู้ดีจะใส่อันไหนดี นะครับสาเหตุที่ต้องใส่แว่น ก็เพราะว่า ผมได้รับความกรุณาจากน้องจินนี่และคุณนัท พาไปหาคุณหมอท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัย ที่ หน่วยจักษุแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับก็ได้รับความกรุณาจากท่าน แล้วก็ไปผ่า ต้อกระจก ตาข้างซ้าย นะครับธรรมดาจะต้องมีที่ครอบ นะฮะตาข้างซ้าย แล้วก็ผ่ามาแล้วตั้งแต่วันที่1วันนี้วันที่3แล้วผ่านไปแล้ว2วัน ก็เริ่มเปิดตาได้แล้วก็มองเห็นโลกชัดเจนขึ้น เดี๋ยววันที่8ก็จะไปผ่าอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ คุณหมอแล้วก็ต้องขออภัยไปในตัวเพราะว่า คือผมเป็นคนแก่ บางทีตั้งศีรษะไม่ค่อยตรง หมอก็ทำยาก แล้วก็ปกติต้องทำลูกตานิ่งๆ ผมก็มักจะกรอกลูกตาไปมาหมอเขาก็ต้องใช้เลเซอร์ตามผมไปด้วย ก็ คุณหมอบอกว่าธรรมดาทำคนอื่น ใช้เวลาทำคนอื่นเนี่ยเทียบกับทำอาจารย์เนี่ย ของอาจารย์ทำอาจารย์คนเดียวเท่ากับทำ3คนเลยเสียเวลาเยอะนะฮะก็ วันนี้ก็สายตาก็ดีขึ้นเยอะเลยครับจากที่เคยมีฝ้าขาวๆเหมือนอย่างกับมีผ้าขาวบาง มากั้นขวางลูกตาอยู่ ก็ไม่มีแล้ว ทีนี้ไหนๆก็ไปทำตามาก็อยากจะคุยเรื่องตาสักหน่อย ตามนุษย์เนี่ย มีไว้ดูมีไว้มอง บางคนสายตาสั้นบางคนสายตายาว นะฮะบางคนตาเข บางคนสายตาสองข้างไม่เท่ากัน ก็สุดแท้แต่ ว่าตาใครตามันนะครับแต่ที่แน่ๆพอถึงวัยหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอาการ ต้อกระจก ซึ่งก็ต้องไปดูแลรักษา และปัจจุบันเครื่องมือก็ค่อนข้างทันสมัยอันนี้เป็นตาของมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเป็นตาของต้นไม้ล่ะ ตาของต้นพืช ตาของต้นพืชไม่ได้มีไว้มองครับพี่น้องครับ ตาของต้นพืช ก็จะมี อ๋อครับคุณรังสรรค์บอกว่าให้ใส่แว่น กันแสง เอาครับเพื่อความสบายใจของแฟนรายการนะฮะ ก็ขออนุญาตใส่แว่นนะฮะ เพราะว่าเพิ่ง ผ่าต้อกระจกมา ทีนี้ตาของพืชเนี่ย ไม่ได้มีเอาไว้มอง นะครับ ก็ ตาของพืช มีเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้แตกออกมาเป็นกิ่ง หรือใบ เขาเรียกว่าตาใบ นะครับ แต่ตาของพืช บางช่วงบางเวลา เอาไว้แตกออกมาเป็นดอก เขาเรียกว่าตาดอก แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะเป็นตาใบ เมื่อไหร่มันถึงจะเป็นตาดอก ถ้าพืชนั้น ได้รับการบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ แล้วก็มีพวก gibberellic acid นะฮะมันก็จะแตกตาออกมาเป็นตาใบ ถ้าพูดให้ลึกไปหน่อย ก็คือเขาจะดูค่า CN ratio อัตราระหว่างคาร์บอนไนโตรเจน เมื่อไหร่ที่ไนโตรเจนสูง นะฮะไนโตรเจนเยอะ มันจะแตกเป็นตาใบ แต่เมื่อไหร่ที่เราปรับให้ไนโตรเจน มันลดลง และคาร์บอนมันเยอะ มันก็จะเป็น ตาดอก ซึ่ง ในแต่ละพืช เรามีวิธี ว่าตาเนี่ยจะให้แตกออกมาเนี่ย จะให้เป็นตาใบหรือตาดอก เราทำได้หมด นะครับ ทีนี้ แฟนรายการครับ ตามันอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นอ้อยเนี่ย เราจะเห็นชัด เห็นไหมฮะตรงข้อ อ้อยเนี่ย เราจะเห็นตาเป็นรูปคล้ายๆเหมือนนูนๆสามเหลี่ยมมา แล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือ ตาของอ้อย ตาของมันสำปะหลัง เราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงรอยที่เป็นสกาเป็นแผลนั่นแหละ มันจะมีตาอยู่แล้วมันก็จะแตก ใบขึ้นมาตาของไผ่ ก็จะอยู่ตรงบริเวณข้อ นะครับ ตาของพืชบางอย่างเราจะมองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยชัดเจน อย่างกุหลาบ ถ้ากุหลาบเนี่ยนะฮะ ตาก็จะเป็น เรียกว่าอยู่ตรงซอกใบ สมมติมีกิ่งกุหลาบแล้วมันก็แตก ใบออกมาเนี่ยนะฮะ นั่นแหละครับมันจะอยู่ตรงซอกเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขยายพันธุ์พืช โดยการติดตา เช่นเราจะติดตากุหลาบอย่างเงี้ย สมมติเราไปได้กุหลาบมากิ่งหนึ่ง ถ้าเราไปปักชำ หนึ่งกิ่ง ก็จะได้หนึ่งต้น ใช่ไหม แต่ถ้าเราขยายพันธุ์โดยติดตา หนึ่งกิ่ง อาจจะมีตั้ง6ตา ก็หมายความว่าสามารถได้กุหลาบพันธุ์ดีออกมาเนี่ย6ต้นเลย มันวิธีการเวลาเขาติดตาเนี่ยนะครับ เขาก็จะ ใช้กรรไกรหรือมีดตัดใบนั้นออก และไอ้ตรง ตรงโคนนั่นน่ะ เขาก็จะใช้มีดคมๆนะฮะ เฉือน ก่อนจะเฉือนตา สมมติเรามีกุหลาบอยู่ต้นหนึ่ง แต่เราต้องการสีอื่นมาติดด้วย เราก็เอามีดไปกรีด ที่ต้นตอ แบบตัวทีถ้าแบบตัวทีก็คือกรีดขวางแล้วก็กรีดตรง นะฮะเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกกรีดแบบตัวที พอเรากรีดปั๊บเราก็ใช้ปลายมีดเนี่ยแหวกไอ้ตรง เปลือกนะให้เพเยอออกมา เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเฉือนตา นะครับ เราก็ไป เอากิ่งของ ต้นที่เราต้องการจะให้มันเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะกิ่งพันธุ์ดี เราปลิดใบออก เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดเนี่ยเฉือน ตาเป็นรูปโล่ นะครับ เสร็จแล้วพอเฉือนเสร็จปั๊บเราจะลอกเอาเปลือก เราจะลอกเอาเนื้อไม้ เนื้อของกิ่งกุหลาบเอาออก ให้เหลือเฉพาะ แผ่นเปลือก แล้วเราก็แผ่นเปลือกเนี่ยมาเสียบลงไป นะฮะใน ต้นต่อที่กรีดไว้แล้วเป็นรูปตัวที นี้พอเราแย่ลงไปเนี่ย มันจะต้องมีหัว ไอ้รูปโล่ที่เราหั่นมาใช่ไหมฮะ มันจะมีตรงหัวเนี่ยโผล่มาเราก็ตัดออก นะครับและเราก็เอาผ้าพลาสติกพัน นะฮะ พันจากล่างขึ้นบน นะพันให้แน่นเลยครับ พันให้มิดแผ่นตาเลย พอเราพันไปแล้วก็เอาให้แน่นนะฮะ ที่เราต้องจากล่างขึ้นบนเพราะว่า ล่างขึ้นบนใช่ไหม ใช่ มันจะทำให้น้ำเวลาหยดลงมาเนี่ยมันไม่ซึมเข้าไปข้างใน พี่น้องครับพอเป็นแบบนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ แผ่นตาเนี่ยมันไปแนบ กับน้ำเลี้ยงของกิ่ง เห็นไหม เราพันไว้ประมาณสัก7 วัน ถ้าตาไม่แสดงอาการเน่า ไม่แสดงอาการเสีย นะครับ เราก็ แกะผ้าพลาสติกออก แล้วพันใหม่ คราวนี้พัน จากส่วนล่าง นะจากล่างขึ้นบนแต่ให้เว้นตำแหน่ง ตรงที่ตา ของ ตาพันดีให้เว้นตำแหน่งนั้นไว้ เพื่อมันจะได้แตก ขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ก็เจริญเติบโตต่อไป เพราะฉะนั้นอวัยวะของแต่ละพืชก็ ต่างกันนะครับทีนี้เคยมีคนถามผมทาง วิทยุ FM บอกตาสับปะรดมีไว้ทำอะไร <laughs> ไอ้ที่เราไปเรียกว่าตาสับปะรดอะ ความจริง มันก็เป็นอวัยวะส่วน ของเขาซึ่ง มันเป็นลักษณะผลรวม นะครับ มันก็เห็นร่องรอยเหมือนอย่างกับกล้วย เวลาเขาผสมไอ้ตรงปลายของผลน่ะ เราก็จะเห็นมีติ่งอยู่นั่นคือปลายเกสรที่ยังตกค้างอยู่อย่างนั้น นะครับก็โปรดทำความเข้าใจ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆ อธิบายถึงความเป็นตาใบหรือตาดอก ผมยกตัวอย่างเช่น มะม่วงแล้วกัน อย่างกรณีมะม่วงเนี่ย ถ้าเราต้องการทำให้เป็นตาใบนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะ เช่นสูตรเสมอหรือเสริมด้วยปุ๋ยแอมโมเนียมหรือปุ๋ยยูเรีย หรือเราจะใช้ปุ๋ยสูตร20 10 10เนี่ยไนโตรเจนเยอะ แล้วก็ให้น้ำ น้ำก็จะพาไนโตรเจนไปใช้มันก็จะบังคับให้ตานั่นน่ะแตกออกมาเป็น ใบ ทีนี้อย่างกรณีพืชใบเลี้ยงคู่ อย่างมะม่วงเนี่ย ตามันจะมองไม่เห็นชัดเจน แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ตามันจะมองเห็นชัดเจน นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราให้ไนโตรเจนเยอะมันจะแตกมาเป็นตาใบ แต่เมื่อไร ที่เราหยุดไนโตรเจน แล้วเราไปเพิ่มฟอสฟอรัสเยอะๆอย่างมะม่วงเวลาเขาจะเร่ง เขาก็จะฉีดปุ๋ย 0 52 0 52 34นะหรือจะเป็นปุ๋ยทางดินก็12 24 12นะครับ พอใส่ให้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะ ไปสร้างตาดอก และเราก็จะเริ่ม หลังจากใส่ปุ๋ยเราต้องรดน้ำหลังจากนั้นเราจะหยุดการให้น้ำไอ้ที่เราหยุดการให้น้ำเนี่ยคือหยุดการทำงานของไนโตรเจน นะครับ มันก็จะสร้างเป็นตาดอก นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของพืชอย่างนั้นเผื่อว่าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ลองถามไถ่กันดูนะฮะ วันนี้จะเรียนแฟนๆรายการว่าผมอาจจะพูด ไม่ครบชั่วโมง นะครับอาจจะพูดตามกำลัง เพราะว่าเวลานี้ กลายเป็นนักจัดรายการขี้โรค กลับมาจาก จำปาสัก ก็ติดเชื้อมานะฮะ แล้วก็ ตอนแรกก็ถ่ายเยอะตอนนี้ก็ถ่ายน้อยลงแล้ว แต่ก็ยังวันละ2 ครั้งซึ่งปกติ ผม ไม่ถ่ายเยอะขนาดนั้น แล้วก็อุจจาระก็ยังเหลวอยู่นี่อันนี้ก็ติดเชื้อมา ในเวลาเดียวกันก็มา รักษาตา และเมื่อวันที่30เกี่ยวกับเรื่องของเส้น ในสมองจะตีบหรือไม่ตีบเนี่ย หมอก็ให้ยาละลายลิ่มเลือด แล้วตั้งแต่เป็นมะเร็งมาก็หยุดยาเบาหวานความดันไปเลย ตอนนี้หมอก็เริ่มให้ยาเบาหวานความดันยาละลายลิ่มเลือด แล้วก็ยาลดไขมัน นะครับกินยา4 ตัวหลังอาหารเช้า ก่อนนอน ก็กินยาเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากอีก1 เม็ด เพราะฉะนั้นพอแก่ๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับยาครับ นะครับนี่โชคดีว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่ มีโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคแต่ผมเป็นข้าราชการอยู่แล้ว ก็มีสวัสดิการ นะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายค่าหยูกยา นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ เห็นใจหน่อยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้อยู่ในช่วง เรียกว่าสวิงสวาย อากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลง จะหนาวหรือไม่หนาว จะฝนจะตกหรือไม่ตกหรือตกบ้างแต่ทางใต้ทางบ้านคุณรังสรรค์เนี่ย ฝนตกเยอะรายงานอากาศว่าวันนี้ฝนจะตกถึง 80% นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันบ้านเรา โคราช น้ำก็ยังท่วมอยู่ในทุ่ง ที่อำเภอคลองขลุง สะพานข้ามแม่น้ำปิง น้ำปิงไหลแรง พัดสะพานพังมาไปเลยครับ นี่ก็ต้องซ่อมกันอีกนาน ไปดูที่จังหวัดเลย ตอนนี้ยอดเขายอดภู เช้าๆจะมีหมอก สวย กระทบกับแสงพระอาทิตย์ นะครับก็หมอกก็จะสวย อุณหภูมิก็อยู่ในราว 13-14 องศาเซลเซียส แต่ถ้าไปที่ยุโรป อันนี้หนักเลยครับ พายุกำลังถล่ม6 ชาติทางยุโรปตะวันตก นะครับ ที่หนักมากก็จะเป็นฝรั่งเศสกับอิตาลี อันนี้เป็นเรื่องวิกฤตของอากาศ นะครับ แล้วก็ วิกฤตมนุษยชาติ ก็คือสงคราม อิสราเอลกับฮามาสนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็มีหลายฝ่ายมาร่วมสมทบ ในขณะเดียวกันที่รัสเซียกับยูเครน ก็ยัง ไม่เลิกลา อันนั้นก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาตินะครับ ทีนี้ถ้าผมจะอ่าน แฟนรายการมานี่ถ้าใส่แว่นตาดำจะอ่านไม่ค่อยเห็น นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนิดหนึ่งนะ ครับคุณยงยุทธน้องจินนี่ น้องแปมคุณพรทิพย์นะฮะวรพงศ์ คุณลังสรรค์บอกว่าสวัสดีครับ ผ่าตาต้อกระจกควรใส่แว่นกันแสงครับครับเดี๋ยวนี้ผมก้มหน้าหลบแสงนิดนึงแต่หมอไม่ให้ก้มมาก นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ ขออนุญาตว่าทักทายทุกท่านแล้วก็แล้วกันนะเพราะว่าหมอ พยาบาลท่านแนะนำว่า ผ่าใหม่ๆเนี่ยก็ แปรงฟันก็ให้แปรงหน้าตรง ไม่ให้ก้มหน้า นะฮะแต่ว่าวันก่อน คุณหมอศักดิ์ชัยท่านดีมากเลย สมมติว่าวันนี้ผ่าใช่ไหมครับ วันรุ่งขึ้น ท่านก็โทรศัพท์มาถาม อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ ผมก็บอกว่าเมื่อเช้าตามันติดกัน นะฮะแต่สายๆก็ลืมตาได้แล้ว คุณหมอก็บอกเนี่ยผมถึงเลือกโทรมาสายๆ แล้วผมก็บอกหมอว่าเห็นแสงอะไรขาวๆแม่ผมเป็นโง่ชะมัดเลย เพราะว่าผมไปใส่ ไอ้ที่ครอบตาที่มันเป็นพลาสติกอ่ะมันก็เลยเห็นแสงสะท้อนพลาสติกนี่เดี๋ยวจะทำให้คุณหมอท่านเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่รู้ แหมอันนี้ก็ นะฮะก็ ขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงเลยแล้วก็ขอบพระคุณคุณนัท แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย นะคุณนัทคุณจินนี่ก็ต้องดูแล คุณแม่ด้วยอะไรด้วยแล้วต้องแบ่งปันเวลามาดูแลอาจารย์บ้วนอีก นะครับ ท่าน ผู้ชมครับ ตกลงว่าวันนี้จะขออนุญาตไม่อ่านรายชื่อสักวันหนึ่งเพราะว่าไม่อยากจะก้ม นะฮะเดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วัน ให้เข้าที่อยู่ แต่ก่อนเนี่ยผมกลัวนะเวลาบอกจะไปผ่าตาเนี่ย แต่พอไปจริงๆแล้ว มันเมื่อยมากกว่าให้ตอนทำแล้วก็สงสารหมอเพราะผมตาไม่อยู่นิ่ง นะฮะก็ไม่รู้ทำไงให้มันอยู่นิ่งกรอกไปกรอกมาหมอเลยใช้ ไล่ผมไปเรื่อย นะครับแล้วก็มีความอดทนแล้วก็เป็นหมออารมณ์ดีมากๆนะฮะอันนี้ก็ชื่นชม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย นะฮะ ก็ขอบพระคุณที่ โรงพยาบาลต่างๆที่ช่วยดูแล โรงพยาบาลลาดหลุมแก้วก็ช่วยดูแลเรื่องท้องเสีย นะฮะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ช่วยดูแลเรื่องลูกตา ที่ศิริราชก็ช่วยดูแลเรื่อง มะเร็ง ที่ภูมิพล ก็ดูแลเรื่อง เขาเรียก TIA ผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไร นะครับเรื่องเส้นเลือดในสมอง แล้วก็เรื่องเบาหวานเรื่องความดัน นะเรื่องไขมัน นะครับเพราะว่า คนอายุ 72 ก็เป็นอย่างนี้เอง นะครับก็ 72 ยังไม่เต็มนะ 12 พฤศจิกาถึงจะเต็ม พี่น้องครับเวลานี้เนี่ยที่ผมจะทิ้งท้ายไว้วันนี้ก็คือว่า ต้นไม้ที่ท่านปลูกแต่ละต้นเนี่ย ท่านต้องดูนะครับว่า หน้าหนาวเนี่ยเขาต้องการชีวิตความเป็นอยู่ยังไง ถ้า อยากรู้รายละเอียด ไปฟัง YouTube นะครับตั้งแต่วันจันทร์วันอังคาร วันพุธ พฤหัสรู้สึกผมหยุดไปวันหนึ่ง แล้วก็วันศุกร์ผมก็ตอบคำถามศุกร์จันทร์อังคารนะครับตอบคำถาม แล้วก็หวังว่าหลังวันอังคารแล้ว ผมก็คงจะแข็งแรงดีขึ้น วันนี้คุยไปแล้วก็ เหมือนมันมีลมในท้องเยอะ นะฮะก็พยายาม ดื่มยาธาตุน้ำขาว แล้วก็ อมยาอมให้มันระบาย ลมออกมาแต่ว่าเวลาพูดเนี่ย ลมมันเข้าท้องเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้จะขออนุญาตแฟนๆรายการว่ามาพักทายปราศัยแล้วก็พูดคุยกันแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วให้ผมแข็งแรงอีกนิดหนึ่ง นะฮะจะขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อน ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรจำกัด